มาแลกกันเรื่องเหตุการณ์ที่เกาะพะงันมั่ง
ก็มันมั่งกับ
ค่ะตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันก็รวบหนุ่มรัสเซียที่ไปแย่งอาชีพเปิดธุรกิจให้ชาวรถเครื่องเถื่อนค่ะยึดของกลางมูลค่าครึ่งล้านค่ะ
อืม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเพือกอำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสั่งการให้พันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวห้ากองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสามพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันประสานกับสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันไปตรวจคนไปตรวจคนเข้าเมืองเกาะพะงันนะแล้วก็หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็รวมกันจับกุมนายทิโมเฟยคาเรียจินอายุสามสิบปีสัญชาติรัสเซียบริเวณซอยนี้ไม่มีชื่อนะแต่ว่าอยู่ตรงข้ามร้านเดลี่เดวี่หมู่ที่ห้าตำบลเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมของกลางรถเครื่องจำนวนสิบคันโดยได้แจ้งข้อหาว่าเป็นบุคคลต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือว่ารถเช่านี่แหละเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานค่ะ
ครับการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากตำรวจได้รับร้องเรียนจากพลเมืองดีว่าชายชาวต่างชาติลักลอบเปิดธุรกิจให้ชาวรถเครื่องนะครับผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวพบชายลักษณะชายรัสเซียนะครับกำลังทอนยิงเจ้าชาวต่างชาติเกี่ยวเครื่องอยู่เมื่อรอบ กดรอบเอกสารกับชายดังกล่าวก็คือนายทิโมเฟยนี่แหละครับถือวีซ่าเป็นนักท่องเที่ยวนะไม่ใช่มาทำงานเที่ยว
อืม
รอบต้นยิงเจ้านะครับก็บอมาเช้ารถนี่พันวอทแอปนะครับโดยเพื่อนชาวอิสราเอลแนะนำมาและมีการตกลงค่าเช่าวันละสี่ร้อยบาทเดือนละ แปดพัน บาทนะครับนายซินโมเฟยนี่แหละครับจะไม่เก็บเงินมัดจำเรื่องซื้อเดินทางใช้วิธีนำรถไปจอดตามจุดต่างๆนะครับพร้อมทั้งส่งพิกัดให้ลูกค้าเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นายทิโมเฟยเนี่ยยอมรับสารภาพว่าได้ลักลอบทำธุรกิจให้เช่ารถเครื่องมานานหกเดือนแล้วมีรายได้สูงเนี่ยถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ
อืม
อย่างได้ดัดแปลงนะครับรถบางคันเป็นรถสี่ล้อด้วยเพื่อให้ลูกค้าชาวอิสราเอลซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะครับหมายขึ้นนะครับนะซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเขานะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวตรวจยึดรถเครื่องทางเม็ดที่ยบอยู่เป็นของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับตื้อมาแย่งอาชีพคนไทยนะ
อืม ค่ะ
ไม่ให้ทำนะก็ให้มาเที่ยวนะครับนะ